แจ้งทายาทเกษตรกร ยื่นคำขอรับมรดกสิทธิ์ในที่ดินสปก.ตั้งแต่บัดนี้ถึง สิบห้า กรกฎาคม หกหก สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม หรือสปก.ได้ดำเนินการตรวจสอบข้อมูลผู้เสียชีวิตของเกษตรกร ผู้ได้รับการจัดที่ดินกับฐานข้อมูลของกรมการปกครอง พบว่ามีเกษตรกรผู้ได้รับการจัดให้เข้าทำประโยชน์ในที่ดินเสียชีวิตทั้งสิ้น สองแสนห้าพันเก้าร้อยสามสิบ ราย ทั้งนี้ได้แจ้งไปยังทายาทให้มาดำเนินการยื่นคำขอจัดที่ดินแทนที่ตามระเบียบแล้วจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบสอง ราย คิดเป็นเนื้อที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ไร่ สำหรับทายาทเกษตรกรที่ยังไม่ได้ยื่นคำขอ สามารถดำเนินการยื่นคำขอรับมรดกสิทธิ์ขอรับจัดที่ดินแทนที่ได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม หกหก ในสองช่องทาง ช่องทางแรก สปก.จังหวัด ในวันเวลาราชการ ช่องทางที่สอง ยื่นคำขอผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์ด้านล่างนี้ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่สายด่วนสปก.หนึ่งเจ็ดหกสี่ หรือโทรศัพท์ ศูนย์สอง สองแปดสอง เก้าศูนย์ศูนย์สี่